โรงแรมอินคัม คุณอินทร์ภพฤทธิ์
คุณชาติค่ะ
ขา
ค่ะนักศึกษาจากกรุงเทพนะคะมาขอพบคุณอินทร์ค่ะ
อะ
ค่ะ
อยู่ไหนฮะ
อยู่ทางด้านนู้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณใช่ไหมที่โทรมานัด
ใช่ค่ะ
อ่างั้นผมขอดูเอกสารของทางมหาวิทยาลัยหน่อย
ได้ค่ะ
อืมแต่ว่าวันนี้คุณธรยุ่งมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนัด ให้พบตอนเที่ยงแล้วกัน ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อีกครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าคุณไปรอที่ห้องสันกาวานนี่ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณธรจะทานเที่ยงที่นั่น
ขอบคุณมากนะคะ ฮัลโหล
คุณสวยขา <laughs> นี่เดี๋ยวบอกคุณธรด้วยนะบอกว่านัดเด็กเอาไว้ให้แล้วที่ห้องอาหารเที่ยงตรงนะจ๊ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเลยใช่ไหม
คุณธรคะ คุณชัดนัดเด็กไว้ให้ที่ห้องอาหารค่ะ
ไอ้ชัดเอาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณคะคุณอินทร์มาแล้วค่ะเชิญด้านโน้นเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณอินทร์คะ สวัสดีค่ะ
อีชัดอีชัด นายชัดเรียกคุณมาพบผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เชิญ
ขอบคุณค่ะ
ยังเด็กอยู่เลยนะคุณเนี่ย
ค่ะ
คุณเนี่ยยังเด็กอยู่
ค่ะ
นี่ นึกยังไงถึงมาทำอาชีพอย่างนี้
ก็ ฉันเห็นที่นี่มันสวยดีอะค่ะ และที่นี่ใช้ศิลปะล้านนามาตกแต่งฉันชอบมากเลยค่ะ
นี่มาแนวนิยมศิลป์อีกคนแล้วเหรอเนี่ย
คุณอินทร์ทราบจุดประสงค์ฉันแล้วใช่ไหมคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันอยากจะรู้ พ่อฉันจ้างเธอมาเท่าไหร่
อะไรคะ ฉันไม่เข้าใจอะค่ะ
นี่ ยังทำปากแข็ง หน้าตาดีๆอย่างเธอ ทำอาชีพอื่นไม่ดีกว่าแล้ว การพูดจาก็ดูมีการศึกษาดีทำไมมาได้ขายบริการอย่างนี้ เอาเถอะ ยังไงเธอก็มาเสนอตัวให้ฉันถึงที่นี่ หมื่นหนึ่งพอไหม
นี่คุณคิดว่าฉันเป็นใครอ่ะ
ก็คนที่พ่อฉันจ้างมาไง
ผู้หญิงหากินเนี่ยนะ
เธอจะเรียกงั้นก็ได้
คุณคะ คุณคะ คุณทำงี้ได้ไงคะ คุณอินทร์เป็นเจ้าของโรงแรมนะคะ
งั้นที่นี้ก็มีเจ้าของบ้าการบริหารอยู่
คุณคะ คุณเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหคุณทอนแหมไปเล่นสงกรานต์หน้าโรงแรมมาหรือไงครับเปียกหมดเลย
อืมไอ้ชัด ฝีมือนางเด็กที่แกส่งมาให้ฉันเนี่ย
เด็ก เด็กเด็กไหนครับคุณทอน
อ่ะ ก็นางเด็กขายตัวที่แกนัดไปพบฉันที่ห้องอาหารน่ะ นี่ พอฉันว่ามันเข้าเนี่ย มันสาดน้ำฉันน่ะ
โอ้โหคุณทอนนั่นเด็กขายตัวที่ไหนเล่านั่นเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชำนาญเพื่อนคุณนะครับ
อะไรนะ
ก็เอาคือเขาเขาเขาเข้ามาที่นี่เพื่อจะมาพบคุณแล้วก็จะมาขอแปลนของโรงแรมนี้ไปทำทีสิทธ์นะครับ
นี่ แกไม่ได้โกหกฉันนะไอ้ชัด
โอ้โหไม่ไม่ได้โกหกจริงๆครับผมพูดจริงๆ
อีบ้าเอ้ยไปตามตัวกลับมาเร็ว หน้าแตกแล้วสิฉันน่ะ
โอ้โหนี่คุณทรป่านนี้ไปถึงไหนแล้วผมจะไปตามที่ไหนล่ะครับ
ไม่รู้อ่ะไปตามมาให้เจอก็แล้วกัน
โอ้โห
ไป
เออครับ
ไป
ไปไปแล้วโอ้ย
<laughs> อ่ะ อ้าวคุณสวย
คะ
ต่ออาจารย์ชำนาญที่คณะให้ผมนะด่วนเลย
ได้ค่ะ